สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถบ้านเล่มพร้อมโอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เงินสด สามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ รถบ้านเล่มพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี หกแปด รถสภาพแบบพร้อมใช้งานค่ะทุกท่าน เลขไมล์ประมาณแสนกว่าๆนะคะ Toyota Hilux Vigo เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ Vnturbo ABS Airbag เครื่องเดิมๆ นิ่มๆ ไม่ไอ ไม่พ่น เหยียบดีค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ เบาะหนัง แอร์เย็น มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง และยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรคุยโดยตรงด้วยตนเอง สอบถามเพิ่มเติมด้วยตนเอง และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเช่นกันนะคะ ไปดูไปทดลองขับ ไปตรวจสอบสภาพรถ ไปตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจน ก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ